สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับเรามีกีตาร์ดีๆนะครับคุณภาพเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสวยด้วยนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Kaysen นะครับ K X เจ็ดหนึ่งสอง D นะครับมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว D ก็คือเป็น Dreadnought นะครับเต็มตัวเลย
ครับผม
อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ดี ซี นะครับก็คือเป็น Dreadnought อ่ะแต่ว่ามี Cutaway นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องเอิญหยิบให้ดูนิดนึงครับ Cutaway นะครับก็ตัดตรงนี้ออกไปนะครับ เพื่อให้เราล้วงเข้าไปเล่นด้านในได้ลึกมากยิ่งขึ้นเนาะ
อืม สำหรับพวกสายโซโล่นะ
อ่านะครับเข้าไปโซโล่ด้านในนะครับ แล้วก็ความพิเศษจริงๆของตัวนี้นะครับ จริงๆมันเป็น AllSolid นะครับก็คือ
ไม้แท้ทั้งตัวครับผม
อ่านะครับ ก็เดี๋ยวน้องเอิญอธิบายเรื่อง AllSolid นิดนึงนะครับ
กีตาร์นะครับก็แบ่งหลักๆได้เป็นสองประเภทก็คือกีตาร์ solid กับกีตาร์ลามิเนต
ครับผม
กีตาร์ solid ก็จะเป็นกีตาร์ที่ทำมาจากไม้แท้นะครับ ก็จะเป็นไม้ทั้งแผ่นไม้หน้านี่เป็นไม้เดียวทั้งแผ่นเลยหรือว่าสองแผ่นอะไรประมาณนี้นะครับผม
อืม อ่านะครับ
ส่วนไม้ลามิเนตก็จะเป็นพวกไม้บางๆเอามาซ้อนกัน อาจจะเอามาจากคนละต้นคนละแหล่งกัน แล้วก็โปะด้วยหน้าไม้แท้บางๆเพื่อความสวยงาม
อืม ครับ ถ้าจะเรียกได้ก็คือเป็นไม้แท้หมดเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นไม้หลายๆชิ้นอ่าเอามาปะปะรวมกันหลายๆชิ้น
อ่า ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็น AllSolid นะครับ ก็จะเป็นไม้ชิ้นใหญ่ๆเนาะชิ้นเดียวหรือสองชิ้นก็ว่ากันไปนะครับ
ชิ้นเดียว
อย่างตัวนี้นะครับก็เป็น AllSolid นะครับ ก็คือเป็นไม้ชิ้นใหญ่ๆ ทั้งด้านหน้านะครับ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังคอนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมะฮอกกานีทั้งตัวเลยนะครับนี่ก็ลายไม้เนี่ยสวยมากๆนะครับลายมะฮอกกานีคือมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ
ชอบลายด้านข้างมันนะลายเป็นเส้นนิดนึงใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลายไม้จะไม่เหมือนกันนะครับน้องเอิญถือตัวนี้ให้ดูนะครับ
เออ
ซึ่ง
อ่า
อ่าสองตัวนี้นะครับจะเป็นไม้มะฮอกกานีเป็น AllSolid ทั้งตัวเลย แต่ว่าลายไม้เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยกันคนละแบบเลยเนาะ
ครับผม
มะฮอกกานีนะครับก็จะให้เสียงที่หนานะครับ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ที่เสียงเบสกับเสียงกลางนะครับ ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ
ผมว่าเป็นไม้ที่แบบเสียง balance ดีมากเลยนะครับ โทนโดยรวมอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งใช่ไหมครับจริงๆไม้มะฮอกกานีเนี่ยเป็นไม้ที่เขานำมาใช้ทดแทนตอนที่
ครับ ใช่
rosewood ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ช่วงแบบสมัยสงครามโลกเลย
อืม
พอมันแบบคนตัดไปใช้ทำกีตาร์ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์เยอะๆอะเขาก็เริ่มหันมาใช้มะฮอกกานีแล้วก็แบบเอ้ยดันไปเจอไม้เสียงนี้แบบเสียง balance ดีมากก็เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน
เสียงดี balance ดีแล้วก็ลายไม้สวยด้วย
อ่าใช่ครับ ถ้าใครที่ชอบโทนแบบนวลๆหน่อยผมว่าแนะนำเป็นมะฮอกกานีเลย
อ่าผมอธิบายนะ เสียงจะพุ่งๆหน่อย มีความแน่นของเสียงหน่อย
อ่า
อ่าหนักแน่นพุ่งๆนะครับ โอเคครับ สเปคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น AllSolid นะครับ แล้วก็เป็น Mahogany ทั้งตัวนะครับ
กีตาร์ตัวนี้มีขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วครับ
ตัวนี้นะครับจะไม่มี binding นะครับคั่นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็นลายไม้เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ ให้มันดูแบบเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ดูหรูๆเลยนะ คือโชว์ลายไม้ไปเลยอ่ะ
ก็ ครับผมก็ดูเรียบหรูดีนะ
เนี่ย
พอมันไม่มีเส้นหรือว่า abalone หรือว่าอะไรเลยอ่ะ
จริงๆผมชอบมากนะครับสำหรับกีตาร์ที่เป็นสีแบบนี้แล้วโชว์ลายไม้แบบนี้เลย ผมว่ามันดูขลังดีนะครับ
อืม
ต่อไปนะครับ rosette นะครับ ก็คือวงกลมรอบๆนี้นะครับ เป็น abalone นะครับนี่ fingerboard นะครับเป็น rosewood นะครับ
ไม้ rosewood เนี่ยก็เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันนะ ที่แบบว่าเขาจะเรียกกันว่าแบบกีตาร์คอดำกีตาร์คอดำอย่างเงี้ยเขาจะให้โน้ตที่คมชัด
ครับ อ่า
เสียงโน้ตเด่นมากๆนะครับเหมาะสำหรับเป็น
ครับ
fingerboard สุดๆอ่า
นวลๆหน่อย เสียงนวลๆคมๆอุ่นๆหน่อย ประมาณนั้นนะครับ
จริงๆผมว่าสัมผัสมันดีมากเลยนะ rosewood
อ่าต่อไปนะครับ ลูกบิดนะครับ เป็นสีเงินนะครับ ทรงแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ
ในส่วนของ headstock นะครับ เนื่องจากกีตาร์ทั้งตัวของเราเป็นมาฮอกกานีนะครับ ตรงนี้ก็จะปะหน้ามาด้วย rosewood เป็นลายไม้เส้นตรงสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ Kaysen เป็น abalone ด้วยนะ
ครับผมก็เหมือนจะเป็น abalone นะครับ แล้วก็แกะสลักลงไปเนาะแล้วก็ฝังไปอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า เคลือบก็เป็น gloss finish ทั้งตัวเลยนะครับ เคลือบเงา
อ่าเคลือบเงาทั้งตัวเลย
สำหรับคนที่ชอบแบบเคลือบเงาผมว่าดูแลง่ายดีนะ แล้วก็เสียงมันแบบเปิดกว่า เสียงใสกว่า
ต่อไปนะครับ bridge นะครับเป็น rosewood นะครับ nut นะครับ แล้วก็ saddle นะครับเป็นกระดูกนะครับ inlay นะครับเป็น dot นะครับ ครับหลังจากที่ได้รู้สเปคกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงของ Kaysen นะครับ K X เจ็ดหนึ่งสอง D แล้วก็ K X เจ็ดหนึ่งสอง DC กันเลยนะครับ